นี้เวลา 0:19 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 924 เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ 24-29 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 มีคณะรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองรินเดาครั้งที่ 72 รวมทั้งทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆอาทิพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ท้องถิ่นฮุมพิสคาเทีย พิพิธภัณฑ์โรงเรียนเฟดิกฮาเฟิร์นมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์คอกชูเรอร์ราเวนบวกไวกาเทินโบสถ์และห้องสมุดโคสเตอร์วิบลิเงินวิหารอุมเมอร์มึนสเตอร์พิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุอุมชเวอร์เฮาส์และสถาบันมักพลังด้านระบบปัญญาประดิษฐ์